สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่องการใช้ AI ช่วยคิดคำสำคัญหรือ keywords สำหรับงานวิชาการและงานวิจัย เรื่องการคิดคำสำคัญเนี่ยเป็นปัญหาหนึ่งที่ชวนปวดหัวนะครับสำหรับคนที่เริ่มทำงานวิจัย สมมุติว่าเรามีหัวข้อ ที่เราสนใจอยู่เรื่องหนึ่งเนี่ยแต่เรายังไม่คุ้นกับทฤษฎี เรายังไม่คุ้นกับนักคิดที่อยู่ใน field นี้เรายังไม่คุ้นกับงานวิจัยที่อยู่ในสาขานี้ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าคำสำคัญที่เราจะใช้เนี่ยมันคือคำว่าอะไร นะครับ อันนี้เป็นการใช้ AI ช่วยคิดคำสำคัญเมื่อเราเริ่มต้นทำงานวิจัยนะครับ มีอีกกรณีหนึ่งที่เราสามารถจะใช้ AI ช่วยได้ก็คือในตอนที่เราเสร็จงานแล้วเราอยากจะ มั่นใจว่าคำสำคัญที่เราใช้เนี่ยมันเป็นคำที่จะช่วยให้ abstract หรือว่าบทคัดย่อของเราเนี่ยมันโดนใจ คนที่มารีวิวงานของเรานะครับ หรือว่ามันตรงกับ คำที่คนส่วนใหญ่ใช้กัน เพื่อที่จะให้มัน มีคนอ่านงานเราเยอะขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนแรกนะครับ ในการที่เราให้ AI ช่วยคิดงานวิจัยเนี่ยมันมี prompt อันหนึ่งที่ผมไปเจอมานะครับ แล้วผมก็เอามาปรับ ให้มันง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะลองแปะ prompt นี้เนี่ยเข้าไปใน ChatGPT กับ Gemini นะครับ เป็น prompt ที่อธิบายว่าเนี่ยเรากำลังเริ่มทำงานใหม่นะครับ แล้วก็เราสนใจที่จะศึกษาเรื่องนี้นะครับคำว่า topic หรือ phrase เนี่ยตรงนี้ก็เป็นคำที่เราสามารถจะเติมได้นะครับ แถมนิดนึงว่าในการที่เราดู prompt เนี่ยที่เป็นตัวอย่างเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะให้เป็นวงเล็บแบบนี้มานะครับ ซึ่งวงเล็บเหลี่ยมแบบนี้เนี่ยมันคือการที่เปิดช่องให้เราสามารถจะพิมพ์อะไรเข้าไปก็ได้นะครับ อันนี้เป็นหลักการเบื้องต้นของการที่เราเอา prompt มาปรับใช้นะครับ เสร็จแล้วพอเติม prompt ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถจะ บอก AI ต่อไปได้ว่าเนี่ยเราไม่อยากจะ ไปกวน advisor นะครับ แล้วก็ไม่อยากจะไปรบกวนเธอมากนะฮะ ก็อยากให้ AI เนี่ยช่วยคิด คำที่เป็น keyword หน่อยนะครับ ผมขอ mark ตรงนี้ไว้นะครับคำที่เป็น keyword นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในตัวนี้ฮะนี่คือ keyword หลักๆนะครับ ใส่เข้าไปใน Google Scholar ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย AI มันจะเข้าใจว่าเรากำลังจะสื่อสารกับ Google Scholar นะครับ มันก็จะมีtrick อะไรบางอย่างตามมาให้ด้วย อันนี้คือขั้นตอนเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวเราลองสลับไปดูเลยนะครับ ว่าเราจะใช้งานมันจริงๆยังไง โอเคนะครับ ผมสลับมาที่หน้าของ ChatGPT แล้ว ซึ่งผมใช้ ChatGPT 3.5 ด้วยนะครับ เป็นตัวฟรีนะลองดูมันจะทำงานได้ไหม ผมได้แปะ prompt ที่โชว์ให้ดูเมื่อกี้เอาไว้ในนี้แล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะขอปรับ ตรง topic ตรงนี้นะฮะ สมมุติว่าผมสนใจเรื่อง ผมสนใจเรื่องนี้นะฮะ เดี๋ยวไฮไลท์ให้ดูอีกทีหนึ่ง First Generation College Students in Thailand ก็คือผมสนใจเรื่องเด็กที่เป็นรุ่นแรกที่ได้เข้าเรียนมหาวิทยาลัยนะครับ อาจจะแบบว่าพ่อแม่เขาเรียนต่ำกว่านั้น แล้วก็ เพิ่งเป็นรุ่นแรกในตระกูลที่ได้เข้าเรียนเนี่ย อยากจะรู้ว่า มันมีงานวิจัยเรื่องนี้ยังไงบ้าง อยากจะลอง search หาดู แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะใช้ keyword ยังไงนะครับ ทีนี้เนี่ยเราสะกดผิดๆถูกๆได้นิดหน่อยนะครับ มันก็พอจะ AI เนี่ยมันพอจะรู้แหละนะครับ ผมจะ Copy ตรงนี้นะครับ แล้วกระโดดไปที่ Gemini ด้วยนะฮะ โอเค เราแปะเข้าไป นะครับที่ Gemini ก็คือเป็น keyword เดียวกันนะครับ First Generation College Student in Thailand แล้วทีนี้เรามาดูกันว่า 2 ฝั่งนี้มันพูดยังไงบ้าง เราเริ่มจาก ChatGPT ก่อนดีกว่านะครับ ติด error นิดหนึ่งแต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวกลับมาได้ โอเค โอ้โห ให้ list มาแบบนี้เลยนะครับ ให้ list มาแบบง่ายๆแบบนี้เลยเนาะ บอกว่า เนี่ยนี่คือ list ที่เขาให้มาก็ดื้อๆแบบนี้เลย เอาจริงๆแล้วไม่ค่อยจะมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับในความคิดผม อาจจะเป็นเพราะเป็น 3.5 ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โอเค cultural factor ก็เป็นวลีที่ให้มาแบบเยอะแยะเลย แล้วก็มีเหมือนกับหยอด ความรู้ให้เรานิดนึงว่ามันสามารถจะใช้พวก Boolean operator ได้นะครับ ซึ่ง พูดแบบนี้แต่ไม่ให้ตัวอย่างมามันก็ดูไม่ออกเนาะ เดี๋ยวเราลอง ดูว่า Gemini จะทำงานได้ดีกว่าไหมนะครับ Gemini ไม่ติด error นะครับ แล้วดูนะครับ ดู Gemini ทำงานยังไงนะฮะ Gemini บอกแบบนี้ครับ บอกแบบนี้ บอกว่ามันจะมี core keyword คำสำคัญแบบหลักเลยนะฮะ จะมี first generation มีขีดคั่นตรงกลางด้วยนะครับ มี dash first generation college student Thailand นะครับ first gen university student Thailand โอเค แล้วก็ไล่ต่อมา ไล่ต่อมานะฮะ อันนี้มี ethnic minority อันนี้น่าสนใจ คือเหมือนกับว่า เอ๊ะเรา อาจจะไม่ได้คิดถึงว่า กลุ่มคนกลุ่มน้อย อาจจะเป็นชาวเขาเนี่ยเขาเป็นกลุ่มที่เหมือนกับกลุ่มเฉพาะที่จะอยู่ในบริบทนี้เป็นหลักหรือเปล่านะฮะ ก็ เรียกว่า ให้ scope มาดีกว่า ChatGPT 3.5 เยอะนะครับ แถมตรงนี้นะครับ ตรงนี้ดีมาก บอกว่า ถ้าเราใส่ตัว quotation เนี่ยหรือใส่เครื่องหมายคำพูดเนี่ยเข้าไปใน กลุ่มคำนะครับวลีของเราเนี่ย first generation college student แบบนี้เนี่ยมันจะช่วยได้เยอะครับ มันจะช่วยให้มันสามารถจะ match คำ คือตัว Google Scholar เนี่ยจะไม่ได้ไปหาแค่ college student จะหาคำนี้ จะหาทั้งก้อนวลีนี้เลยนะครับ พร้อมกัน นะครับ ทีนี้อีกอันน่าสนใจ first generation college student and Thailand and challenges แบบนี้ โอ้โห อันนี้คือดีมากนะครับ ให้ตัวอย่างมาเลยว่า เราหาวลีนี้ทั้งก้อนต้องเจอนะ แล้วก็มีประเทศไทยด้วยนะ แล้วก็มีคำว่า challenges หรือมีความท้าทายอะไรบางอย่าง มีสิ่งที่เขาจะต้องเผชิญ ถ้าเขาเป็น generation แรกที่จะเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยนะครับ อันนี้ดีมากเลยนะครับ แล้วยิ่งกว่านั้นมีตัวอย่างแต่เขาบอกว่าที่มศวนะครับ อาจจะมีงานแต่ว่าไม่ได้ให้ลิงก์เนาะให้ลิงก์มาแบบไม่ครบเท่าไหร่อาจจะต้องไปหาต่อเอง เสียเวลานิดนึงเราไม่ทำ ทีนี้อีกอันหนึ่งให้ลิงก์มา เรื่องหนึ่งที่ต้องจำไว้เสมอนะครับ คือ AI มันอาจจะไม่ให้คำตอบที่ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวลองกดไปดูซิ อันนี้เป็น ให้ ข้อมูลมาเฉยๆ แต่กว้างๆนะครับ ไม่ได้มี ให้เป็นหน้าลิงก์หลักมาเลยเนี่ย ก็ไม่ได้มี ประโยชน์มากเท่าไหร่นักนะครับ ขอปิดไปก่อนนะฮะ แต่ก็รวมๆแล้วอันนี้ดีกว่า ChatGPT เยอะนะครับ โอเค คนที่ใช้ ChatGPT เป็นหลักหรือว่าชื่นชอบอย่าเพิ่งน้อยใจนะครับ เดี๋ยวผมลองสลับ จะขอก๊อปตรงนี้ไว้อีกทีหนึ่งนะครับ ขอ Copy ตรง prompt ไว้อีกทีหนึ่ง แล้วผมจะขอปรับมาใช้ 4 นะฮะ ขอปรับมาใช้ 4 แล้วลองดูซิคำตอบจะดีขึ้นไหม อันนี้ทำได้ดีขึ้นนะครับ ก็จะเห็นว่า ถ้าเป็น ChatGPT เวอร์ชัน4 เนี่ย ดีกว่าตรงที่ว่าเขาจะให้ วลีที่สามารถจะไปใช้ใน Google Scholar ได้เลยแบบนี้นะครับ Higher Education เป็นใส่เครื่องหมายนี้เลย ใส่เครื่องหมายคำพูดมาเลย แล้วก็บวกกับ First Generation แล้วบวกกับ Thailand อันนี้แสดงว่าเราจะหาวลีที่ 1 บวกวลีที่ 2 บวกประเทศไทยไปเลย นะก็ไล่มาแบบนี้เลยครับ มี เรื่อยๆ มีอันนี้คือสถานะทางสังคมเศรษฐกิจ First Generation และประเทศไทยก็ดีเหมือนกันนะครับ แบบนี้ใช้ได้เลย เดี๋ยวผมขอสแกนดูเร็วๆ แต่ไม่ได้มีพูดถึง ชนกลุ่มน้อยเนาะซึ่งผมคิดว่าตรงนั้นเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าเราอาจจะต้องถาม AI หลาย ๆ ตัวเพื่อที่จะให้ได้ไอเดียให้มากที่สุดนะครับ ถ้าใคร ชื่นชอบ AI ตัวอื่นก็ลองใช้ได้ แต่ผมมีตัวอย่างให้ดูแค่ 2 ตัวนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือขั้นแรก นะครับสำหรับการใช้ AI เพื่อที่จะหา keyword ในกรณีที่เรายังไม่คุ้นกับสาขางานวิจัยนั้นๆนะครับ แต่เราสนใจนะครับ อันนี้เป็นตัวช่วยที่ดีมาก ทีนี้อีกประเด็นหนึ่ง อีกประเด็นหนึ่งคือเราให้ ChatGPT หรือ AI ตัวอื่นเนี่ยช่วยคิด keyword ในเวลาที่เราทำงานวิจัยเสร็จแล้ว เราต้องการจะส่งครับบาง วารสารบางฉบับเนี่ยจะให้เราใส่ keyword ด้วย ทีนี้บางทีเราก็เขียนของเราไปแหละนะถึงแม้เราจะรู้ว่า keyword ที่เราใช้ในตอนค้นหางานวิจัยช่วงแรกคืออะไร แต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าถ้าเขาให้เรา เลือกแค่5 keyword เนี่ยเราควรจะใช้ตัวไหน นะครับมี trick มาเล่าให้ฟังเหมือนกันนะครับ ใช้ prompt ง่ายๆแบบนี้เลยครับ provide 5 keywords for this แล้วก็ใส่ paragraph เข้าไป paragraph ตรงนี้คืออะไร อาจจะเป็น ท่อน บทนำของงานที่เราเขียน หรืออาจจะเป็นแค่ตัวบทคัดย่อหรือ abstract ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ โอเค อันนี้เป็นงานวิจัยของก็ต้องบอกว่าเป็นของเพื่อนผมเองนะครับ ที่เคยอยู่มหาวิทยาลัยเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นตัว abstract ของเขานะครับ หรือบทคัดย่อเนี่ยมันก็ยาวประมาณนี้ แล้วผมลอง search ดูแล้วว่างานนี้มันเป็น open access นะครับ เห็นไหมเขาเขียนว่าเป็น free access แต่มันไม่มี keyword ครับ แสดงว่า journal ฉบับนี้เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ขอให้ใส่ keyword นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมั่นใจว่า ใน abstract ของเราเนี่ยมีคำสำคัญที่ เวลาที่เขาเอาไปทำดัชนีเนี่ยเพื่อที่จะค้นหาเนี่ยมันครอบคลุมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือว่าเราลอง copy ตรงนี้เลยฮะ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะขอ เปิด แชทใหม่นะครับของทั้ง ChatGPT แล้วของทั้ง Gemini เลยนะครับ แล้วเอาคำที่ผมให้ไว้เมื่อกี้เนี่ยมาก่อน นะฮะ เอา prompt เมื่อกี้ที่ผมให้ไว้มาวางก่อน โอเคนะครับ ก็คือ prompt นี้ที่บอกว่า provide five keyword for this นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะต้องไปตัดตัว abstract มาด้วยนะครับ ขอตัด abstract มาด้วยนะครับ trick นิดนึงในการใช้งานตัว ChatGPT หรือ Gemini หรือ AI ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ บางทีถ้าเรากด enter เลยเนี่ย มันจะส่ง prompt ทันที แต่ถ้าเราอยากจะให้มันขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ กด shift ค้างไว้แล้วกด enter นะครับ มันจะเปิดบรรทัดใหม่ให้เรา จากนั้นก็แปะครับ โอเค แปะเข้าไปทั้งก้อนเลยนะครับ ตัว abstract ของเรา แล้วก็ส่งเลยครับ โอเค อันนี้มันก็จะให้ keyword 5คำมานะครับวลี5คำมาให้เรา ถัดมาที่ Gemini ถ้าเหมือนกันครับ กด enter เพื่อจะเปิดบรรทัดใหม่แล้วแปะ ตัว abstract ลงไปนะครับ เสร็จแล้วกด submit อ้าว คราวนี้งงนะครับ เดี๋ยวลองใหม่ ลองใหม่อีกทีหนึ่ง กลายเป็นว่า Gemini งงนะครับ เนี่ยอยากจะส่ง research ไหนลองดูซิ ผมเพิ่ม prompt ไปนิดนึงนะครับเผื่อมันจะเข้าใจมากขึ้นเนี่ยก็ได้ไฟล์ keyword โอ้ให้ยาวด้วย ทีนี้เรามาเทียบกันผมขอเทียบแบบ side by side นะครับขอย้ายเอาตัวนี้มาด้านขวานะครับแปะด้านขวาแล้วเอา ChatGPT มาวางด้านซ้ายเรามาเทียบกันเลย นะครับคำต่อคำ ทางด้าน ChatGPT เนี่ยบอกว่า generational cohesion technology utilization cultural divergence cross culture management work value evolution นะครับอันนี้ digital divide เนาะ cross cultural management มีคำที่เหมือนกันอยู่นะครับ Generational cohort โอเคก็คือเป็นกลุ่มเป็นก้อนของ generation เนี่ยนะฮะ work value content creation มีคำที่ต่างกันอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับแต่ก็จะมีคำที่คล้ายกันอยู่ทีนี้ก็อยู่ที่วิจารณญาณของเรานะครับว่าเราจะใช้คำไหนนะครับหลักการที่เราจะใส่ keyword เนี่ยก็คือว่ามันคล้ายๆกับหลักการ SEO ของการทำคอนเทนต์ในเว็บเลยนะฮะยิ่งเราเลือก keyword ที่เหมาะสมเนี่ยโอกาสที่คนจะหางานวิจัยเราเจอเนี่ยก็จะเยอะขึ้นนะครับไม่ว่าเขาจะ search ใน ฐานข้อมูลอะไรหรือว่า search ใน Google Scholar เนี่ยก็จะ เป็นจุดแข็งของงานเราเลยแหละนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าการใช้ AI ช่วยเนี่ยสามารถช่วยได้ทั้งตอนเริ่มต้นค้นหา keyword ที่เราต้องการจะศึกษาและใช้ในการ ระบุ keyword หลังจากที่เราทำงานเสร็จแล้วและพร้อมที่จะส่งเพื่อตีพิมพ์ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ